สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ กับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีดัดลวดเรานะครับ จากที่ ลวดเรา คดงอแบบนี้นะครับ เราจะมาดัดให้เขาตรงนะครับ ง่ายๆนะครับ ด้วยการใช้เป็นท่อ PVC นะครับ แล้วเราก็จะเจาะรูนะครับ เจาะให้ทะลุสองข้างนะครับ แล้วถ้าเขาลวดเขาคดงอนะครับ เราก็ ลำบากนะครับที่จะเอามาดัดให้ตรงด้วยมือเปล่าเรานะครับ เราก็ต้องมี อุปกรณ์ที่จะช่วย เรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วิธีการ ดัดลวดยังไงให้ตรงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะสอด ลวดเรานะครับ เข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็ เอามาผูกไว้กับเสานะครับที่ มีความแข็งแรงนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะทำการ ดัดลวดเราให้ตรงนะครับ ดูนะครับ โดยการใช้ท่อ PVC นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ จากที่ลวดเรา คดงอนะครับ ตอนนี้ก็ สามารถตรงได้ง่ายๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ